สวัสดีครับผมคลิปนี้นะครับผมมาชม ระบบ wifi audio เช่นเคยนะครับผมจะมาลอง test ระบบ ไมค์ให้ชมว่าเขาจะ delay หรือเปล่า นะครับวิธีการใช้งานนะครับผมกับมิกเซอร์นะครับผมใครที่มีมิกเซอร์อยู่แล้วนะฮะไม่ต้องเอาไปโม หรือไม่ต้องเอาไปใส่ตัว ส่งสัญญาณ Wi-Fi ตัวนี้เอากล่องไปใช้ได้เลยครับพี่มีกล่องรับกล่องส่ง นะครับผมอ่ามีกล่องรับและกล่องส่ง ระยะ แปดสิบ ร้อยเมตรได้อยู่นะครับพี่ตัวนี้ test แล้ว นะครับผมกล่องส่งจะเป็นหน้าตาเหมือนกันตัวนี้กล่องรับนะครับผม วิธีการใช้งานง่ายๆนะครับพี่กล่องส่งแล้วก็เอามาเสียบกับ ต้นเสียงมิกเซอร์นะครับผมหรือว่าอุปกรณ์บลูทูธอื่นที่เปล่งเสียงได้ นะครับเสียงออกมานะตัวนี้ก็เดินสายเสียบเข้ามีช่องสายให้ นะครับเป็น เอ ยู เอ็กซ์ และ อาร์ ซี เอ นะครับสองช่องเสียบได้นะครับตัวนี้ขาเข้าเสียงเข้าได้นะครับผมได้ทั้งสองฝั่งเลย นะครับอ่าเดินสายเสียบเข้ามาวิ่งเข้ามาเข้ามิกเซอร์ นะครับเข้ามิกเซอร์นะครับขาออกของมิกเซอร์ขาวแดงก็ได้หรือว่าจะเป็นช่องนี้ก็ได้ช่องหูฟังหรือว่าช่องตัวนี้ก็ได้ นะครับผมเสียงขาออก ตอนนี้มิกเซอร์นะครับผม นะเข้าแล้วนะเราก็จับคู่กล่องได้เลย ตัวนี้กล่องตัวรับเราก็ไปต่อเข้าเครื่องเสียงลำโพงนะครับอีกตัวหนึ่งนี่ ตัวนี้เป็นสมมุติว่าเป็นชุดเครื่องเสียงนะครับอีกตัวหนึ่งที่ใช้ระบบไร้สาย เราก็เอาตัวรับไปไว้กับตัวนี้ นะไปไว้ใกล้ๆกันแล้วก็เสียบสายเข้าไป นะตั้งเสาไว้แบบนี้ นะครับห่างกันได้ แปดสิบ ร้อยเมตรนะครับได้อยู่นะตัวนี้นะ แบบโล่งๆนะครับผมไม่มีอะไรกีดขวางนะ ถ้ามีอะไรบดบังกีดขวางก็จะขาดหายนะครับผมอ่านะต้องเอาแบบโล่งๆระยะโล่งๆใช้ได้แน่นอน นะครับตัวนี้นะวิธีการจับคู่กันง่ายๆครับพี่กล่องเขาก็จะมีแบตเตอรี่ในตัวนะครับเป็น power bank ระบบ power bank นะครับ modify ด้านใน modify เสา นะครับ สัญญาณให้ไกลขึ้นนะครับผมแล้วก็เป็นระบบ power bank เพิ่มแบตเตอรี่เข้าไป ตัวนี้จะมีแบตเตอรี่ความจุอยู่ประมาณสักอ่าสองก้อน นะครับผมอยู่ที่ หกพันแปดร้อย มิลลิแอมป์นะครับผม นะครับใช้ได้ทั้งวันนะใช้งานทั้งวันนะพี่ ผมเปิดทิ้งไว้ทั้งวันยังไม่หมดเลยครับพี่นะกินไฟน้อย นะครับผม ใช้ได้ใช้งานได้ทั้งวันนะวิธีการใช้งานก็เปิดสวิตช์เข้าไป เปิดสวิตช์ตัวส่งแล้วก็เปิดสวิตช์ตัวรับมันก็จะทำการจับคู่กันเองเพราะว่าผมจับคู่ไว้เรียบร้อยแล้ว นี่นะตัวนี้เข้าแล้ว วิ่งเข้าแล้วพร้อมใช้งานนะครับผมแล้วก็เปิดเพลง อ่านี่เปิดเพลง นี่
คิดหาทางออกทางใหม่แต่อายอย่าเมา
อ่า เราก็มาเร่งที่เสียง
น้องอาสาปิดฝาขวดเหล้า
เอ
ซอยเจ้าเก็บ
อ่าเสียงก็จะวิ่งออกไป นี่ครับเสียงก็จะวิ่งออกไป ตัวกล่องรับก็วิ่งเข้าไป เครื่องเสียง นะครับอีกชุดหนึ่ง อ่าโดยไม่ต้องผ่านไม่ต้องผ่าน mix นะ ผ่านกล่องเป็นระบบไร้สายนะแบบนี้เลย ใช้งานแบบนี้ง่ายๆนะพี่อ่า นะครับ ใช้ไมค์ได้ไม่ delay อ่าฟังเสียงแล้วพี่ฟังเสียง ไหนผมจะเปิดไมค์ให้ชม
เป็นตา
ไมค์
กะโด
ไมค์ผม เช็ค
เช็คเช็คหนึ่งสองสามสี่ห้า
เป็นไงเสียงไมค์
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เช็คเช็ค หนึ่งสองสามสี่ห้า check one check one
One
เสียงไมค์ไม่ delay เลยนะครับพี่เสียงไมค์ไม่ delay เลย นะครับผมใช้งานได้ดีตัวนี้เปิดเพลงไม่ delay เสียงไมค์ไม่ delay นะครับ ตัวนี้เป็นตัวจบของระบบไร้สายของ Wi-Fi Audio นะครับผม ใครที่สนใจก็สามารถคอมเมนต์สอบถามกันได้นะครับผม กล่องส่งหนึ่งตัวครับพี่สามารถใช้กับกล่องรับได้อีกห้ากล่องนะครับ หมายถึงว่ากล่องส่งหนึ่งตัวส่งตัวเดียวแต่ว่ารับได้อีกห้ากล่องนะเพิ่มเติม นะครับผมใช้งานแบบนี้เลยนะสมมุติว่ารถห้าคันก็เอาไปใส่ตัวรับห้ากล่อง นะไปตั้งไว้ได้เลย นะเราก็ใช้ตัวส่งตัวเดียวกันแล้วก็ ใช้กับมิกเซอร์ นะครับใช้กับมิกเซอร์แล้วก็เราก็ไปตั้งนั่งคุมกับกล่องส่งก็มาตั้งไว้ข้างมิกเซอร์อย่างนี้ อ่าใช้งานแบบนี้เลย
เว้าสู่ฟังบ่ต้องเกรงใจ
เสียงไม่ delay นะครับ
น่ารักที่อกหักจังได้
เสียงไม่ delay เสียงไม่ delay
รีบทำใจตามันบ่คือ
อ่ะเช็คใหม่
หนึ่งสองสามสี่ห้า
จดไว้เด้อ
เบอร์อาย ขอเป็นเบอร์ใช้ไกล มือ
คือทอดคนลืมเจ็บ
นะครับ ร้องคาราโอเกะได้ปกติครับพี่ตอนนี้ร้องคาราโอเกะได้ปกตินะครับผมอ่ะใครสนใจก็ติดต่อสอบถาม เข้ามานะครับ ระบบ Wi-Fi Audio นะครับ กล่องรับกล่องส่งระยะ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย เมตรครับพี่เท่ๆสนใจทักสอบถามมาขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม